ก็สำหรับงานวันนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อเกินความคาดหมาย เพราะว่ามีเอ่อเหล่าบรรดาตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็แฟนคลับของน้องพีพีเนี่ยเข้ามาร่วมงานโอ้โหเยอะมากๆนะครับหลายหลายพันคนเลย ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาดีๆ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทางบริษัทเนี่ยได้ร่วมกับอ่าสวทช ในการพัฒนาขึ้นมา แล้ววันนี้ก็ได้เชิญน้องพีพีเนี่ยมาเป็น brand ambassador นะเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อจะ
ครับ
present ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกไปให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ก็จะได้ส่งสินค้าดีๆแบบนี้ครับให้เป็นประโยชน์กับคนไทยทุกๆคนที่จะใช้ในการบำรุงสายตาครับ
ทำไมเรียกน้องพีพีเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ตัวนี้อ่ะ
จริงๆต้องบอกว่าบังเอิญมากเพราะว่าเราเองได้มีโอกาสเจอกันในงานรับมอบรางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดนะครับแล้วผมเองก็เลยได้ได้พูดคุยกับน้องที่หลังเวที ก็โอ้โห หลงรักเลยเจอสายตาคู่นี้เข้าไปใช่ไหมฮะแล้วเราก็เลยเรียกว่ากลับมาประชุมบอร์ดผู้บริหารนะครับของบริษัท แล้วทุกคนก็มีความเห็นร่วมกันคือเหมือนกันหมดเลยว่า ถ้าเกิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาเนี่ยต้องน้องพีพีนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้วมติมันออกมาเป็นเอกฉันท์เราก็เลยได้ รีบดำเนินการนะฮะรีบคว้าตัวน้องพีพีเนี่ยมาเป็น brand ambassador มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เลย
พีพีตอนเขาติดต่อเป็นไงฮะสำหรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ดีใจครับดีใจแล้วก็คือเหมือนที่บอกบนเวทีเลยครับตัวพี่เองพีรู้จัก The iCon Group มาแบบคือยังไงทุกคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วแหละทุกคนอยู่ทุกที่จริงๆเลยอะไรเงี้ยพอพอเขาติดต่อมาให้พี่เป็นพรีเซนเตอร์เออผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาเม็ดฟู่บำรุงสายตาครับผมก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ
อยากร่วมงานด้วยอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมีข้อดียังไงครับพี่พี
คือที่จริงทุกๆคนเอ่ออาจจะได้ยินอยู่แล้วแหละว่าแสง ยู วี แสงสีฟ้าเนี่ยมันทำลายสายตาเราแต่ว่าที่จริงอะเราไม่เห็นมันเพราะว่ามันเป็นแสงที่คือมันไม่มีความเข้มข้นพอที่จะเห็นแต่ว่าคือเราจะสะสะสมแสงเนี้ยเข้าไปในสายตาเราแล้วก็ทำให้แบบประสาทตาเราอะเสื่อมลงได้ครับผมก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยดีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเลยตรงที่ว่ามันช่วยป้องกันก่อนที่มันจะสาดเลยครับ
พี่พีถือว่าสะดวกในการที่จะพกไปนู่นไปนี่พกพาได้ง่าย
ใช่ครับก็ที่จริงเอ่อมาใน packaging ที่เป็นแบบแท่งใช่ไหมครับผมมันก็พกพาไปไหนก็ได้เป็นเม็ดฟูด้วยก็ผสมกับน้ำก็ได้ครับผมเพราะว่าที่ไหนก็มีอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
คุณอ่านฝากอีกทีครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อะไรนะครับ
ให้คุณอ่านฝากอีกครั้งสำหรับผลิตภัณฑ์
ก็ก็ฝากอีกครั้งนะครับ รักน้องพีพีแล้วก็ถ้าชอบสินค้าที่ดีมีคุณภาพเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างแท้จริงเนี่ยก็ฝากน้องพีพีแล้วก็ The Icon Group นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาที่ผู้บริโภคทุกท่านลูกค้าทุกๆคนนะครับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมากๆเลย เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าโดยรวมทั้งหมดของบริษัทนะครับสามารถสร้างยอดขายไปได้มากถึง ห้าพัน กว่าล้านเลยนะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวคงจะได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคได้มากยิ่งยิ่งขึ้นครับเพื่อจะทำให้เราป้องกันก่อนที่เราจะ ต้องมานั่งรักษาในภายหลังนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็น่าจะช่วยได้เป็นคำตอบสำหรับคนยุคใหม่ได้ในเรื่องเหล่านี้ครับ
พีพีปิดท้ายสักนิดนึง
ครับผมก็เอ่อบอสพูดหมดแล้วยังไงก็ฝากเอ่อ
ครับ
BoomizX ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ่อลองใช้ลองทานกันดูนะครับพี่ว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเลยแล้วก็ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าและก็แสง ยู วี ให้ทุกคนด้วยครับ ฝาก BoomizX ด้วยครับ
ขอบคุณครับ